ครับผมนี่นะครับส่งงานเฮลิคอปเตอร์ F180 นะครับผมลำนี้เป็นของพี่เอนะครับพี่เอเล่นตัว M03 นะครับแล้วก็ เอาอยู่แล้วนะครับจะขยับมาเล่นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ แรงขึ้นนะครับตัวนี้3เซลล์นะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับรีโมทนะครับผมอธิบายการทำงานนะครับส่วนนี้เป็นสวิตช์ตัดคันเร่งนะครับ ถ้าดันออกจากตัวหมดนะครับก็จะเป็น เปิดรอบให้มอเตอร์ทำงานนะครับอันนี้คือปิดเพื่อตัดคันเร่งส่วนนี้เป็นก็คือเหมือน M03 นะครับหางไวหางช้าถ้าดันขึ้นหางช้าหาดันลงหางไวนะครับ หางมันจะทำงานเร็วขึ้นนะครับส่วนนี้ก็คือเป็นเปิดปิด gyro นะครับถ้าดันขึ้นข้างบน 6G คือเป็น gyro ถ้าดันข้างล่างเป็น 3D นะครับส่วนสวิตช์นี้เป็น idle เมื่อดีดปุ๊บรอบจะเป็นรอบค้างนะครับเอาไปตีลังกาโอเคครับเดี๋ยว test บินเบาๆนะครับผม อย่างอื่นมันก็จะคล้ายๆกับ M03 หมดทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับอาการก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่ามีบอร์ด gyro นะครับ ลมมีนะครับแต่สู้ลมได้สบายครับ เปิด idle นะครับ การดีมากครับผม ลมแรงนะครับแต่สู้ลมสบาย สมมุตินะครับ ถ้าเราแบบว่าเล่น 3D เสร็จแล้วแบบว่า เราแบบหลงทำอะไรไม่ถูกนะครับ พลาดปุ๊บดีดสวิตช์ตัวนี้ขึ้นปั๊บมันจะเป็น gyro นะฮะเห็นไหมครับ เราก็จะค่อยๆดึงลำกลับมาได้นะครับ ขออย่างเดียวคืออย่าวัดพื้นก่อน นะครับผม เนี่ยแล้วก็พอเป็น gyro เสร็จปุ๊บก็เอารอบให้เป็น normal ลำก็จะเบารอบเบาลง เราก็จะแบบช่วยได้นะครับ เวลาตกใจ ขออย่างเดียวให้ดีดสวิตช์ให้ทัน โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่เอนี่ครับ ระบบขับตรงมันจะดีก็ตรงที่ว่าแบบว่า ไอ้นี่เร่งปุ๊บไอ้นี่ตามเลยนะครับ มันไม่มีการทดรอบนะครับ มันก็จะแบบ ค่อนข้างนิ่งนะครับ แล้วก็บินดีนะครับ หางก็เป็น brushless นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ลูกค้าที่เอาไปลองแล้วชอบใจนะครับ มันทำงานเหมือนกับ M2 ทุกอย่างเลย แต่ว่าจุด ตัววัสดุของมันบางจุดน่ะหนากว่า M2 นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ทำราคาได้ดีกว่า M2 นะครับผมตัวนี้แนะนำเลยครับผมสำหรับคนที่ต้องการฝึกฮอแล้วก็ต้องการความแรงนะครับ ต้องการฮอที่แบบ 3D แล้วอาการนิ่งๆนะครับ ตัวนี้ดีมากครับผม F180 ครับผม มาเล่น RC ครับ สวัสดีครับ